ทอง โห โหใครมาทำทองตกไว้แถวนี้เนี่ย
ทอง
เอ้า นี่แม่ แต่งตัวซะสวยเชียวนะ จะไปไหนเนี่ยฮะ
อืมวันเนี้ยแม่จะไปซื้อทองลูกแม่อยากได้เลสเส้นใหม่เพื่อนแม่นะเขาเพิ่งเปิดร้านใหม่ส่งโบชัวร์มาให้แม่นะมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยเกม
เอ้า แล้วไอ้ที่แม่ใส่อยู่เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันก็ทองไม่ใช่เหรอแม่ แล้วแม่จะซื้อใหม่ไปทำไม
มันก็ทองนั่นแหละเองก็รู้ไม่ใช่หรอว่าแม่ชอบสะสมทองชอบสะสมลายสวยๆ
นี่แม่ งั้นแสดงว่าตอนเนี้ยแม่ก็มีเงินแล้วดิ
แล้วทำไมอะเกม
ถ้างั้นเนี่ยฉันขอเงินแม่ไปซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ได้ไหมอ่ะ พอดีว่าเครื่องเก่ามันสเปคตกแล้วอ่ะแม่ เล่นแล้วมันช้า
โอ้ย แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่ไม่ใช่หรอเองก็ใช้ไปก่อนสิโอ้ยแม่ไม่คุยกับเองแล้วแม่จะรีบไปซื้อทองของแม่โอ้ย
สวัสดีครับคุณพี่คนสวย จะไปไหนนะครับ แวะดื่มกาแฟสักแก้วไหมครับ
นี่เธอ เธอเพิ่งมาขายเหรอฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยอะ
ใช่ครับผมเพิ่งมาขายครับเออคุณพี่อุดหนุนผมสักแก้วนะครับ วันนี้ผมไม่ขายไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้วันหลังฉันจะมาอุดหนุนนะวันนี้ฉันจะรีบไปธุระจ้ะ
<laughs> ไปธุระเหรอครับ คุณพี่รีบไปทำธุระอะไรเหรอครับทำไมดูรีบร้อนจังเลย
ฉันน่ะอยากไปซื้อทองฉันน่ะอยากได้ เลสเส้นใหม่อะจ้ะ
อืม ก็ระวังระวังไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับ
โอ้ย มิจฉาชีพอะฉันไม่กลัวหรอกฉันน่ะกลัวว่าจะไม่ได้สร้อยลายใหม่อะสิฉันไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังฉันมาอุดหนุน
<laughs> ได้ครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ
จ้า
ทอง โห โหใครมาทำทองตกไว้แถวนี้เนี่ย
ทอง
โห ทองเส้นใหญ่สงสัยจะห้าบาทมั้งเนี่ยอุ๊ยวันนี้ฉันโชคดีจริงๆเลยอะ
เธอจะโชคดีคนเดียวหรือไงฮะ ฉันก็โชคดีเหมือนกัน ฉันก็เก็บได้เหมือนกัน เนี่ยนะทองอันเนี้ย เก็บได้ก็ต้องแบ่งให้ฉันคนละครึ่ง ถ้าเธอไม่แบ่งฉันคนละครึ่งอะนะฉันจะไปแจ้งตำรวจว่าเธอเก็บของได้แล้วไม่คืนเจ้าของ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณสองคนเจอทอง แล้วกำลังแย่งกันอยู่อะ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าค่ะพอดีพวกเราสองคนแค่คุยกันเสียงดังเฉยๆอะค่ะ
อ๋ออ๋อเปล่าจ้ะเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยเราแค่ คุยกันเฉยๆอะจ้ะ
อ๋อ ถ้าไม่มีอะไรงั้นฉันไปก่อนนะคะ
อ๋อจ้ะจ้ะ นี่เธอ ทองอันเนี้ย ฉันก็เจอเหมือนกันเธอต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจว่าเธอเก็บทองได้แล้วไม่คืนเจ้าของ
เออก็ได้ก็ได้ป้างั้น แล้วทองเส้นเนี้ยมันต้องห้าบาทอะแล้วมันจะแบ่งกันยังไงล่ะจ๊ะป้า
นี่เอางี้ เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาทองเส้นนี้ไปขายขายได้เท่าไหร่ก็มาแบ่งกันคนละครึ่งดีไหม
โอ้ยป้าวันนี้ฉันรีบแล้วอีกอย่างหนึ่งอะตลาดมันก็อยู่ตั้งไกลอะ งั้น ป้าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ ไอ้สร้อยข้อมือของป้า กี่บาทอะ
สองบาททำไมเหรอ
งั้น ป้าเอาอย่างนี้ไหม ป้าเอาเส้นเนี้ย ไปแล้วป้าก็เอาที่ข้อมือของป้ามาให้ฉัน ฉันเอาป้าแค่สองบาทเท่านั้นแหละแล้วที่เหลือป้าก็เอาไปเลยห้าบาท โอเคไหมป้า
อันนี้ห้าบาท
แลกกับสองบาทก็
เอาสองบาทฉันไป
ใช่ฉันเอาแค่สองบาทป้าได้สามบาทเลย
ฉันได้กำไร อีกสามบาทเลยเหรอ แน่นะ
แน่สิป้า
อ่ะ
ลงไหม
งั้นก็ได้ งั้นเธอเอาสองบาทของฉันไปแล้วฉันเอาห้าบาทมา
ได้จ้ะป้า ป้า เรื่องเนี้ยเราต้องรู้กันแค่สองคนนะป้าอย่าไปพูดบอกใครนะ
เออฉันรู้แล้วนะ
งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะป้าฉันรีบอะ
เฮ้ โอ้ย เฮ้ย ทองสองบาท แลกกับทองตั้งห้าบาทใครบ้างจะไม่เอาวะ เฮ้ยโชคดีจริงๆ โอ้ย
โอ้ย จะสำเร็จไหมเนี่ย โอ้ย
มาแล้วจ้า
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างสำเร็จไหม
ระดับมือชั้นนี้แล้วอ่ะไม่มีพลาดจ้ะ
งั้นฉันว่าเราไปหาพี่โฟนที่ร้านกาแฟเพื่อแบ่งตังค์กันดีกว่า
ไปสิจ้าจะรออะไรล่ะ
ติงตะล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 ิงติงติงติง
แม่ นี่แม่ไปซื้อทองแล้วเหรอแม่
นี่เกม วันเนี้ยแม่โชคดีมากๆเลยนะลูกเจอทองตั้งห้าบาทแน่
แล้วแม่ไปเจอที่ไหนมา
<coughs> ก็ตอนที่แม่จะออกไปซื้อทองอะ แม่กำลังเดินอยู่แม่เจอทองห้าบาทมันตกอยู่พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งลูก แล้วผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็เอาแค่สองบาทเองขอให้แม่ตั้งสามบาทแน่ แม่โชคดีมากเลยนะลูกได้กำไรเพิ่มอีกอ่ะ
แม่แม่รู้ไหมว่าแม่ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายอะ
โอ๊ยผิดกฎหมงกฎหมายอะไรก็ฉันเจอทองตกอ่ะ ใครเป็นเจ้าของฉันก็ไม่รู้
ไหนแม่เอาทองแม่มาดูดิว่ามันใหญ่ขนาดไหนอะ
สวยมากเลยน้ำงามมากเลยนี่เป็นไงลูกห้าบาทแบบตันด้วย สวยมาก
เฮ้ย แม่ นี่มันทองปลอมนี่แม่
ทองปงทองปลอมอะไรของแกแหมน้ำงามสักขนาดไหนเกมแกดูไม่เป็นไม่รู้เรื่องหรอกอุ้ย
ก็เนี่ยมันติดมือฉันมากเนี่ยแม่
ไหนดูสิ ฮะเกม นี่ มันทองปลอมนี่หว่าเฮ้ย แสดงว่าแม่โดนหลอกโอ้ยข้อมือแม่สองบาทแม่แลกกับเขาไปแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะ
เป็นไงล่ะแม่ เพราะความอยากได้ทองของคนอื่นอะจนเป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพหลอกได้เอาง่ายๆอะแม่ จนแม่ต้องเอาทองมาให้เขาหลอกทั้งสองบาท โอ้ย นี่ผมจะโกรธแม่หรือจะสงสารแม่ดิเนี่ย
โอ้ย ข้อมือฉันสองบาท โหไม่น่าเลย โอ๊ยจะทำไงดีวะเนี่ย เธอต้องแบ่งฉันครึ่งหนึ่งถ้าไม่งั้นอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจ
เข้าตรงนี้นะเข้าตรงประโยคเล็กพูดใหม่ยาวๆนะนะ
รองเท้า
ทำไมเนี่ย
รองเท้า
อ๋ออ๋อใช่จ้ะเราเราคุยกันเฉยๆจ้ะไม่ได้ทะเลาะกันเลย เฉยๆเราคุยกันเฉยๆค่ะ
พร้อมกล้อง